น้องปาหมี่มาให้ปาหมี่มีใครรับแทนไหมครับมีใครเป็นเพื่อนปาหมี่ไหมไหนปาหมี่โอ้โหเอ็นะเอ็นปิดมี่ไปอา่อา,อาแล้วก็งั <c oughs> ้นงั้นเดี๋ยวปาหมี่ไป็นมาแล้วก็ให้ใครรับแทนให้ใครรับแทนเดี๋วก็เกี่ยวไปที่บ้านแล้วกันเดี๋ยวรอแลเดี๋ยวก็ประกาศเดี๋ยวประกาศแล้รับมาเล่นกีตาร์รลอดวันแล้วก็น้องอีกเพลงหนึง่งชื่อนอ้องจ้าันจานะจน๊ะมาไหมเลือกเพลงเลือกเพลงชิมิชิมีชิมิ

เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไม่ใช่<ฟ>ของอขอน,น้องนขาออันนี้อันนี้เหรอช็อกโกแลตหรอไปได้ที่ไหน,น,นจะไม่รู้เหรออ๋อชี้ช่วงมากจไม่รู้ได้ไงไม่ใช่นึกว่าเอาซ้อนโอ้ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดซ้อนได้หรอกค่ะคุณอของฉันเล็กแต่เราใจยินดีด้วยนะคะเอาไปทานนะคะให้อ้วนนะคะอ้วนอยู่แล้วเหรอคะช็อกโกแลตคือสัตว์ฉันจะทานก็เลยเฮ้ยเฮ้ยตับตับช็อกกะทิมเลยช็อกก รู้สึกเป็นที่ระบายของสังคมไปแล้วนะอะขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย